สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมเซลแบ็กทอโต้นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Honda City 1.0 RS Turbo นะครับพี่รถได้เป็นปี 2021 เลขไมล์เพียง 90,000 เท่านั้นนะครับผม ตัวรถได้เป็นสี บรอนซ์เทานะครับพี่ตัวรถได้เป็นสีบรอนซ์เทาเนาะนะ ตัวรถได้เป็น สีบรอนซ์เทาแล้วปี 2021 ด้วยครับพี่นะมาที่ ตัวรถกันก่อนเลยครับพี่ด้านหน้ากันเลยเนาะด้านหน้าได้เป็นไฟแบบ Full LED นะครับพี่ไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วหล่อๆกันเลยนะพี่นะครับผมกระจังหน้าสีดำนะพี่โลโก้ RS สวยรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนครับพี่นะ มากันเลยนะครับพี่ด้านข้างนี่ ล้อแม็กได้เป็น two-tone ตัดหน้าเงาลายใหม่เรียบร้อยนะครับผม กระจกข้างได้เป็นสีดำ piano black นะครับพี่ นะครับพี่กันสาดติดตั้งมาให้เลยเรียบร้อยนะ มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพี่หล่อๆเลย นะครับพี่เสาอากาศครีบฉลามติดตั้งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เรามาดูที่ด้านท้ายพี่ ไฟท้ายได้เป็นแบบ LED รมดำพี่หล่อๆกันเลย นะครับผมนะครับไฟทับทิม นะครับมีมาให้2จุดกล้องถอยมีติดตั้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่มาดูภายในด้านหลังกันนี่ ภายในกว้างมากๆครับพี่นี่ สวยๆเลยนะครับพี่มีถาดยางรองมาให้เรียบร้อยนี่ มาร์กยังอยู่เลยนะพี่เนาะนี่ เดิมๆไม่มีขยับเลยน็อต เดิมๆเลยครับพี่ ยางพลาสติกนี่ยังจิกได้อยู่เลยนะพี่นี่เป็นรอยเลยเห็นไหม นะครับพี่รถเดิมจริงๆนะคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหนึ่งแน่นอนครับพี่นี่ เราหล่อกันเลยครับผม เรามาดูฝั่งผู้โดยสาร ด้านหลังกันบ้างครับพี่ นี่เลยมา เบาะภายในได้เป็นเบาะหนังตัดกับเบาะผ้าคันทล่านะครับพี่นี่ตรงกลางจะเป็นผ้าเห็นไหม ตัดด้วยลายกราฟิกด้านล่างสวยๆเลย นะครับพี่เนาะ เรามาดูออปชั่นฝั่งคนขับกันบ้าง นะครับผมออปชั่นฝั่งคนขับครับพี่นี่ มาที่ข้างประตูก่อนเลยครับพี่ ปุ่ม control ข้างประตูเนาะ ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยครับพี่เนาะสวยๆเลยพวงมาลัย multifunction ครับพี่เนาะปุ่ม control ควบคุมวิทยุครับ paddle shift มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่ครับพี่ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับพี่เนาะเบรกมือได้เป็นเบรกมือแบบ เบรกมือ manual นะครับพี่เนาะนี่เบาะนี่ตรงกลางนี่เป็นผ้าคันทาร่าเห็นไหมพี่หัวเป็นหัวหนังข้างๆเป็นหนังนะพี่เนาะ หล่อๆกันเลยพี่เนาะ นะครับพี่เจ้า Honda City 1.0 RS Turbo นะพี่รถได้เป็นปี 2021 ได้มาเพียง 91,000 โลเท่านั้นครับพี่กับราคา 479,000 บาทอยู่ผมเซลแบ็กทอโต้ครับ